หนังสือเสียงเล่มนี้จะทำให้คุณรู้ว่า หากคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ จงงดพูดห้าคำพูดนี้ค่ะ เพราะคำพูดห้าคำพูดนี้ คนสำเร็จเขาจะไม่ยอมให้ออกมาจากปากของเขาเลย เพราะว่ามันอาจจะทำร้ายชีวิตของเขาโดยไม่รู้ตัวค่ะ ไปฟังกันดูนะคะว่าห้าคำชี้ชะตาชีวิตมีอะไรบ้างค่ะ อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เพื่อทำให้ครอบครัวภูมิใจและมีความสุข แต่ตอนนี้คุณก็ยังคิดและพูดถึงสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีแต่ความล้มเหลวอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณมีความคิดแบบนั้นเนี่ยอาจจะมีสาเหตุจากสามสาเหตุนี้ค่ะ หนึ่ง คุณพูดแบบไม่คิดอะไรเลยอะค่ะ พูดออกไปแต่เรื่องร้ายๆ ไม่ดี พูดแต่เรื่องด้านลบต่างๆ สอง คุณปล่อยให้คำพูดด้านลบพวกนี้ค่ะ มาทำลายพลังงานที่มีอยู่ในตัวคุณ โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว สาม คุณไม่รู้ว่าคำพูดมีพลังสร้างให้คนสำเร็จได้ คุณจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำพูดจริงไหมคะ หากคุณเป็นคนที่พูดอะไรไม่คิดนะคะ จนชินปาก สมองก็จะติดลบจากคำพูดที่เราพูดบ่อยๆค่ะ ก็จะทำลายพลังในชีวิตของตัวคุณ จนทำให้คุณกลายเป็นคนล้มเหลว คิดและก็ทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรได้เลย เหมือนพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออะไรก็ไม่ปานนะคะ คุณก็ต้องรู้สึกว่าชีวิตนี้ทำไมโอ๊ย ฉันทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยแบบนี้หรือ หากเป็นแบบนี้คุณก็ต้องรู้สึกแย่เอามากๆเลยจริงไหมล่ะคะ คำพูดคือสิ่งที่มีพลังอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ค่ะ การพูดในสิ่งที่ดีจะสร้างพลังดีให้กับทั้งต่อผู้ฟัง และแม้แต่ตัวผู้พูดเอง มีบางคำนะคะ หากคุณพูดออกไปแล้วเนี่ย อาจจะทำให้คุณไม่สามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เลยค่ะ ลองไปดูกันนะคะว่า ห้าคำที่ชี้ชะตาชีวิตของคุณ ให้คุณไม่เป็นคนประสบความสำเร็จเนี่ย มีอะไรบ้างค่ะ จากการศึกษานะคะจะพบว่ามีห้าคำพูดค่ะ ที่คนประสบความสำเร็จเขาจะไม่พูดคำเหล่านี้ออกมานะคะ คำพูดที่หนึ่งค่ะ ฉันเบื่อมาก หากคุณพูดคำพูดนี้บ่อยๆนะคะ สมองจะสั่งให้คุณหยุดการพัฒนาการเรียนรู้ค่ะ จนทำให้คุณกลายเป็นคนล้าหลัง อย่างถ้าคุณทำอะไรไปสักพักแล้วคุณพูดหรือบ่นว่า ฉันเบื่อจังเลย เบื่อมากแล้วเนี่ยไม่อยากทำแล้ว เมื่อคุณเป็นคนทำอะไรไปสักพักแล้วก็เบื่อแบบนี้นะคะ คุณกลายเป็นคนขี้เบื่อง่าย ความสำเร็จก็จะตายไปจากชีวิตคุณเช่นกันค่ะ ข้อสองนะคะ ทำไม่ได้แน่ คำพูดนี้แสดงถึงการปิดกั้นตัวเองให้เป็นคนสำเร็จค่ะ การปิดกั้นการเรียนรู้จนกลายเป็นกบในกะลาไปก็ได้นะคะ การไม่คิดจะเรียนรู้เพิ่มเพื่อให้ตัวเองสำเร็จจะทำให้ชีวิตของคุณย่ำอยู่กับที่หรือไม่ก็ถอยหลังไปได้ค่ะ ดังนั้นเรามาลองเปลี่ยนคำพูดเป็นว่าฉันทำได้แน่ อ่า ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดูนะคะ ข้อสามค่ะ ยากจังเลย โอ้ย คำพูดนี้เนี่ยนะคะ จะบล็อกสมองของคุณ ทำให้คุณเนี่ยไม่ยอมทำหรือยอมคิดสิ่งอะไรใหม่ๆในชีวิตค่ะ ไม่กล้าทำอะไรยากๆที่ท้าทายค่ะ คนสำเร็จนะคะ เขามักจะมีไอเดีย แล้วก็คิดสิ่งใหม่ๆ แล้วพวกเขาก็จะลงมือทำทันทีค่ะ คำว่ายากจังเลย จึงไม่มีทางหลุดออกมาจากปากของคนเหล่านี้แน่นอนค่ะ แต่เขาจะคิดว่าถ้าไม่ยากคนอื่นๆเขาก็คงทำได้หมดแล้วสิ จริงไหมล่ะคะ ข้อสี่ค่ะ ขี้เกียจจัง คำพูดนี้นะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนขาดความรับผิดชอบค่ะ ทำอะไรแล้วคิดจะเลิกทำ ถ้าพูดคำนี้มากๆเข้าก็อาจจะกลายเป็นคนขี้เกียจตัวเป็นขนได้ ทำอะไรไปสักพักก็ไม่ประสบความสำเร็จได้เลย คุณจะต้องพยายามมองหาสิ่งมากระตุ้นให้หายขี้เกียจให้จงได้ค่ะ คำพูดที่ห้าค่ะ เหนื่อยแล้วพอเถอะ คำพูดนี้จะทำให้ร่างกายเรารู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย และยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาได้ง่ายค่ะ แน่นอนว่าความสำเร็จทุกความสำเร็จนะคะล้วนไม่ได้อยู่บนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ความเหนื่อยย่อมเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดา เหนื่อยแล้วก็พักได้ แต่ไม่ใช่ยอมแพ้ค่ะ พักแล้วก็เดินต่อไปเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางของคุณนะคะ ดังนั้นนะคะ เราคงต้องขยันบอกตัวเองว่าสู้ๆนะ สู้ๆกันดีกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ คำพูดที่กล่าวมาแล้วค่ะล้วนมีผลด้านลบทั้งต่อร่างกายและก็จิตใจค่ะ ซึ่งคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะไม่พูดคำพูดนี้ออกมา เพื่อบั่นทอนจิตใจแล้วก็ทำลายตัวเองเด็ดขาดค่ะ อย่างถ้าเราเคยอ่านประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆท่านนะคะ เราก็จะพบว่าทุกคนล้วนมีคำคม คำสอนใจเด็ดๆค่ะเพื่อคอยกระตุ้นเตือนตัวเองนะคะ รวมถึงเมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย คำคมเหล่านี้ก็ส่งต่อไปยังบุคคลอื่นๆต่อไป บางครั้งนะคะ ส่งต่อไปในระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นคำพูดนี้นะคะ ชีวิตผมไม่เคยพ่ายแพ้ เพราะชีวิตผมมีแต่ชัยชนะ หรือไม่ก็มีแต่บทเรียนที่ผมต้องเรียนรู้ คำพูดนี้เป็นคำพูดของเนลสัน แมนเดลาค่ะ คำพูดที่โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายค่ะ เพราะเขาคือประธานาธิบดีผิวดำคนแรกของประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่คุณเนลสันจะประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ เขาต้องไม่เคยพูดคำเหล่านี้ออกมาจากปากแน่นอนค่ะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคนผิวดำในยุคก่อนเนี่ย โดนอะไรกันบ้าง การที่เขาสามารถลุกขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ คำว่าเหนื่อย คำว่าท้อ คำว่าเบื่อหรือทำไม่ได้แน่ ยากจังเลย ขี้เกียจจังเลยเนี่ยไม่มีทางที่เขาจะพูดคำเหล่านี้ออกมาอย่างแน่นอนค่ะ คำพูดทุกคำนะคะ ล้วนมีพลังที่จะทำให้ชีวิตของคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ หรือไม่ ก็อาจจะทำให้คุณล้มเหลวได้ไม่เป็นท่า ดังนั้นหากคุณอยากประสบความสำเร็จนะคะ คำพูดห้าคำที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ห้ามพูดเด็ดขาดค่ะ เพราะมันอาจชี้ชะตาชีวิตของคุณได้ว่าคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวได้ค่ะ ชีวิตคุณอาจจะกลับกลายเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ หากคุณพูดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็มีพลังบวกให้กับชีวิตค่ะ ดังนั้นนะคะ คิดก่อนพูดมีแต่ได้ไม่มีเสีย แม้จะเป็นการพูดกับตนเองก็ตามเถอะค่ะ บางคนอาจจะบอกว่า ฉันก็แค่บ่นๆกับตัวเอง บ่นกับตัวเองเท่านั้น บ่นวันละนิด ก็แค่บ่นกับตัวเอง มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างไรนี่นา ลองเปลี่ยนดูนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีชีวิตที่ยังเหมือนเดิมอยู่ ลองเปลี่ยนคำพูดดูค่ะ แล้วมันอาจจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณได้นะคะ อย่างแนวทางการทำงานตามหลักศาสนาพุทธนะคะ เราก็จะใช้หลักอิทธิบาทสี่ค่ะ ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสสอนเอาไว้นะคะ หากเราอยากประสบความสำเร็จ จงใช้หลักอิทธิบาทสี่นี้ประกอบในการทำงานค่ะ นั่นก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาค่ะ หลายคนอาจจะท่องจำได้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะยังปฏิบัติกันไม่ได้ค่ะ ฉันทะก็คือการมีใจรักในสิ่งที่ทำค่ะ อันเกิดจากความรักความศรัทธา เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่เกิดจากความรักความพอใจของเราค่ะ ข้อสอง วิริยะค่ะ คือความมุ่งมั่นทุ่มเททั้งกายและใจค่ะ หากเราอยากประสบความสำเร็จแล้ว ความวิริยะอุตสาหะค่ะ จะเป็นวิถีทางที่จะทำให้เราขจัดต่ออุปสรรคและปัญหาต่างๆทั้งมวลได้ค่ะ ข้อสาม จิตตะค่ะ จิตตะคือใจที่จดจ่อและรับผิดชอบค่ะ เมื่อเราลงมือทำสิ่งใดแล้ว ก็ทำให้เกิดความรอบคอบระมัดระวังค่ะ ยิ่งเป็นงานใหญ่ที่มีความซับซ้อนยุ่งยากมากค่ะ เราก็ต้องมีจิตใจที่จดจ่อตั้งมั่นค่ะ หากมีปัญหาแล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นให้ได้ ใช้ความระมัดระวังรอบคอบ เพื่อให้เกิดความผิดพลาดให้น้อยที่สุดค่ะ ข้อสี่ วิมังสาค่ะ คือการทบทวนในสิ่งที่ได้คิดและทำมาค่ะ อันเกิดจากการมีใจรัก แล้วก็วิริยะแล้ว อุตสาหะแล้ว ข้อสี่ วิมังสาค่ะ คือการทบทวนในสิ่งที่ได้ทำมาค่ะ สิ่งที่เราทำอันเกิดจากความรักฉันทะ แล้วเราก็มุ่งมั่นด้วยการใช้วิริยะ จดจ่อและรับผิดชอบด้วยจิตตะแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ต้องมาใช้วิมังสาค่ะ ในการทบทวนสิ่งที่เราได้ทำไป ว่ามันเป็นอย่างไร มีผลดีผลเสียอย่างไรค่ะ รวมทั้งการปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้แนวคิดแนวทาง หลักการใช้คำพูดเพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ มีชีวิตดั่งตัวเองที่หวังไว้ค่ะ เพื่อให้ครอบครัวมีความสุข มีความสมหวังกันทุกคนนะคะ และโปรดจงจำเอาไว้ว่า ความอ่อนแอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือการยอมแพ้ค่ะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ